ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องราวของพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาที่ขึ้นเวทีไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาที่จริงก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศสื่อหนึ่ง Voice of America หรือว่า VOA
ค่ะ
ทีนี้มีบางถ้อยคำน่าสนใจน่าเอามาถอดรหัส คุณเศรษฐายอมสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีล่วงหน้าแล้วถ้ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณเศรษฐาบอกว่าถ้าแบบนี้ผมไม่เป็นนายกดีกว่า
มันจะเป็นของเขาเหรอเขาเลยต้องสละ
คือถ้าได้เป็นไง
อ๋อถ้าได้เป็น
ถ้าเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะเลือกนายกรัฐมนตรีของพรรคได้เนี่ยนะกรณีนี้คุณเศรษฐาบอกไม่เป็นฟังคำสัมภาษณ์เต็มๆนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าผมขอสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหากต้องการร่วมรัฐบาลกับพรรคของพลเอกประยุทธ์ผู้ซึ่งทำรัฐประหารในปี
ค่ะ อ๋อ
2557 หรือพลเอกประวิตรพันธมิตรของพลเอกประยุทธ์นี่คุณเศรษฐาตีความแบบนี้นะครับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเกี่ยวข้องเป็นพันธมิตร
ค่ะ
กับการทำรัฐประหารคุณเศรษฐาบอกผมไม่เชื่อในการทำรัฐประหารผมไม่สามารถนึกภาพตัวเองทำงานร่วมรัฐบาลนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีกับพวกพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรได้
อา
ผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพียงแค่ได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ผมอยากเป็นนายกที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงให้เศรษฐกิจและสังคมไทยหากสภาพแวดล้อมไม่อำนวยให้ผมสามารถทำได้ผมยินดียอมสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
นี่เหมือน
<chuckles>
หมอชลน่าน
น่ะ
บอกถ้าจับกับสองพรรคนี้จะลาออก
ค่ะ อา
จากการเป็นหัวหน้าพรรค
พูดเหมือนกันใช่ไหมลองวิเคราะห์กันสักหน่อยนะคะมีคำถามเกิดขึ้นหลังจากจับจังหวะการสัมภาษณ์ของคุณเศรษฐานะคะ คุณเศรษฐาดูเหมือนที่จะ โดดเดี่ยวตัวเองไหมคือคนนี้เราก็จะไม่ร่วมคนนั้นเราก็จะไม่ร่วมถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คือด้วยเงื่อนไขทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตัวคุณเศรษฐาก็เคยแง้มกับคนใกล้ชิดเอาไว้ก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะคะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ย ถ้ามีการจับมือนะไม่ว่าจะลุงใดลุงหนึ่งหรือว่าสองลุงเนี่ยจะสละสิทธิ์ไม่นั่งนายกวันนี้สัมภาษณ์แบบเปิดหน้าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็เคยรายงานนะคุณวราวิทย์แต่เราเนี่ยใส่เป็นเงาเอาไว้ว่าหนึ่งในแคนดิเดตเพื่อไทยเขาวางจุดยืนเขาไว้แบบนี้วันนี้คุณเศรษฐาพูดชัดเปิดหน้าให้สัมภาษณ์เลยนะคะคำพูดนี้ของคุณเศรษฐาอาจีชวนคุณผู้ชมคิดด้วยว่ามันสวนทางกับผู้มีอำนาจตัวจริงจากแดนไกลหรือเปล่า
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ก็ยังออกตัวอยู่เลยอะว่าเพื่อไทยอาจจะต้องจับมือกับศัตรูทางการเมืองมันสวนทางกันไหมแล้วก่อนหน้านี้นะคะโจมตีไปถึงพรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชาเสรีแล้วก็บอกว่าเลือกภูมิใจไทยได้ลุงตู่อ้าวอย่างนี้ก็คือไม่โอเคกับภูมิใจไทยด้วยใช่ไหมจู่ๆก็ไปพูดกับกลุ่มแท็กซี่ว่ากระทรวงดีๆเนี่ยจะไม่แบ่งให้พวกจุดๆๆหรอก นี่คุณเศรษฐาก็พูดอย่างนี้ แปลว่าอะไรคำถามคือมันเป็นการไม่ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลล่วงหน้าใครจะจับมือด้วยหรือคิดว่าเพื่อไทยจะแลนสไลด์พรรคเดียวมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสมมุติว่าอาจจะได้สละสิทธิ์ในเก้าอี้นายกจริงๆเพราะว่าเริ่มมีสัญญาณจากแดนไกลว่านายกคนต่อไปเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ คือไม่ต้องรอให้คุณเศรษฐาเนี่ยพูดว่าผมสละสิทธิ์หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็อาจจะไม่ได้สิทธิ์นั้นตั้งแต่แรกหรือเปล่า กำหนดเกม safe zone ไม่ให้แพ้ส่งสัญญาณว่าคุณอุ๊งอิ๊ง คือตัวจริง แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ขึ้นดีเบตเผชิญหน้ากับคุณพิธาด้วย รักษาความได้เปรียบไปจนถึงวันเลือกตั้ง มั่นใจว่าเพื่อไทยจะชนะถึงแม้ว่าก้าวไกลจะมาแรงขึ้นมา แคมเปญสุดท้ายนะคะ เป็นการแซะก้าวไกลให้เลือกเพื่อไทย เปลี่ยนประเทศได้ทันที โดยนัยยะก็คือข่มว่ามีประสบการณ์ทำงานได้จริง แปลว่ากับก้าวไกลเนี่ยก็จับมือกันไปได้หรือเปล่า นี่เหลือพรรคไหนบ้างเนี่ย คือถ้าคิดในแนวทางของคุณเศรษฐานะคะ แปลว่า 1 คือจะไม่จับมือกับ2ลุง ไม่จับมือก้าวไกล ไม่จับมือภูมิใจไทย ส่วนไทยสร้างไทยก็บอกว่าไม่ใช่พรรคพี่พรรคน้อง พรรคที่เหลือที่จับมือได้เหลือพรรคไหนบ้าง ประชาธิปัตย์ ประชาชาติ เสรีรวมไทย ชาติไทยพัฒนา แล้วก็ชาติพัฒนากล้า และถ้าเป็นสูตรนี้จะถึงไหม250 เสียง